เอ๊ะอาจารย์จะเป็นนักมายากลเนี่ยต้องปฏิบัติตัวยังไงโอ้โหอันนี้สำคัญมากเลยบางคนเล่นกลมาตั้งนานยังไม่รู้เลยว่านักมายากลต้องปฏิบัติตัวยังไงมีทั้งหมด6ข้อ แล้ว6ข้อนี้เป็นสากลเหมือนกันหมดทั่วโลกกฎเดียวกันหมด เมื่อเราถือกฎ6ข้อนี้จะทำให้เราเป็นนักมายากลโดยสมบูรณ์แบบแล้วเป็นนักมายากลที่ดีมากด้วยข้อที่1ห้ามเปิดเผยความลับ <laughs> จริงๆนะไม่ได้พูดเล่นมายากลเนี่ยห้ามเปิดเผยหมายความว่าพอเล่นเสร็จแล้วมีคนถามโอ้ยเก่งจังเลยทำได้ยังไง ห้ามบอกบอกไม่ได้ถามยังไงเราก็ไม่บอกมายากลก็จะสนุกถูกไหมเพราะเพื่อนไม่รู้ความลับอย่าลืมนะห้ามเปิดเผยความลับข้อที่2ข้อที่2ต้องฝึกหัดอยู่เสมอดีไหมข้อนี้พวกเราการทำกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะแต่บางคนก็ขี้เกียจไม่ค่อยทำหรอกแล้วพอถึงเล่นยังไม่ทันคล่องก็เอามาแสดงปรากฏว่าเพื่อนจับได้หน้าแตกไปเลยเห็นไหมไม่ทำข้อที่2ข้อที่2สำคัญนะครับฝึกหัดอยู่เสมอเรียนแล้วก็ต้องมาซ้อมฝึกแล้วต้องทำบ่อยๆคล่องแล้วก็ต้องมาซ้ำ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 นี่คือการฝึกหัดฝึกหัดอยู่เสมอทำแบบนี้ได้มายากลทุกชุดของเราก็จะเป็นเลิศทุกชุดก็จะดีเยี่ยมกฎข้อที่3ไม่แสดงซ้ำในคราวเดียวกันเมื่อเราเล่นเสร็จแล้วจบการแสดงแล้วในชุดนี้ แล้วเพื่อนบอกโอ้ยเก่งจังเลยเล่นให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งได้ไหม เราเล่นให้ดูไม่ได้แต่อย่าบอกเพื่อนเฉยๆเราบอกไม่ได้หรอกว่าเราให้ดูซ้ำครั้งสองไม่ได้เราจะไม่พูดแล้วก็ลันลายิ้มยิ้มดูชุดนี้ดีกว่าเปลี่ยนชุดเลยเปลี่ยนกลชุดอื่นเลยเราจะไม่แสดงซ้ำการดูครั้งที่สองของเพื่อนไม่ใช่ดูเนื้องานการแสดงละเขาจ้องที่จะจับผิดว่าอยู่ที่ไหนเก็บอย่างไรในการดูก็จะไม่สนุกเหมือนตอนแรกแล้วเราเองก็ไม่สนุกด้วยเหมือนกันเพราะว่าเพื่อนไม่ได้ดูแบบที่เราอยากจะให้ดูนั่นก็คือข้อสำคัญไม่แสดงซ้ำในคราวเดียวกัน ข้อที่4ไม่จับผิดนักแสดงเมื่อผู้อื่นแสดงอยู่เมื่อนักเล่นกลกำลังแสดงอยู่ แล้วอาจารย์สมมุตินะสมมุติว่าอาจารย์เป็นนักมายากล อาจารย์เดินไปเดินไปไปเจอนักมายากลที่เราไม่รู้จักเลยเขาแสดงมายากลอยู่ แล้วกลที่เขาเล่นน่ะอาจารย์ก็รู้ด้วยว่ามันทำได้ยังไงถึงจะรู้ก็ทำเหมือนคนดูเฉยๆเหมือนกับไม่รู้ว่าเขาทำได้ยังไง นั่นคือไม่จับผิดนักแสดงแต่ถ้าเราจับผิดหมายความว่า ซ่อนตรงนั้นซ่อนตรงนี้ทำให้นักแสดงหน้าแตกเหมือนกับเราที่เราเล่นแล้วมีใครมาทักเราเราซ่อนนั่นซ่อนตรงนั้นเรารู้สึกไม่ดีเลยใช่ไหมนี่คือกฎ เพื่อพวกเราที่เป็นนักมายากลนี่คือกฎข้อที่4ไม่จับผิดนักแสดงและที่สำคัญเมื่อดูแล้วต้องชื่นชมเขาด้วยถึงเราจะรู้เราก็โอ้โหเก่งจังเลยทำได้ยังไงโอ้โหสร้างความตื่นเต้นให้กับเพื่อนของเราที่เล่นเราไม่เกี่ยงหรอกว่าใครจะเล่นก่อนเล่นหลังถึงเขาจะเล่นกลหัดใหม่อาจารย์เยินดูอาจารย์ก็ต้องชมเขาเหมือนกัน และที่สำคัญอยากจะบอกนะครับบางคนอาจจะไม่รู้ตัวหลุดปากพูดมาอุ้ยอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้เพราะความไม่รู้ตัวเริ่มกฎข้อที่4เราจะไม่ทำแบบนี้นะครับกับเพื่อนของเราเมื่อเห็นเราก็ต้องเฉยๆตบมือให้เพื่อนแล้วชมว่าเก่งจังเลยรู้ไหมไม่รู้สิทำได้ยังไงรับหลังใหม่เราค่อยคุยกันก็ได้ส่วนตัวต่อไปไปกฎข้อที่5ข้อที่5เบอร์5ว้าวเฮ้ยใช่หรือเปล่าอ่อนน้อม ถ่อมตน ว้าวสงสัยเอ๊ะทำไมต้องมีกฎข้อที่5ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยเป็นนักมายากลต้องอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยเหรออ๋อใช่สิอาจารย์จะบอกให้มีกฎนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเวลาเราแสดงเสร็จเนี่ยเราพราวมากเราเก่งมากเลยเพื่อนๆรอบตัวก็ต้องมาชมกันโอ้ยทำได้ยังไงทำได้ยังไงเราก็อาจจะเหลิงไปก็ได้หรืออาจจะพูดขึ้นมาว่าโอ้ยเนี่ยฉันทำได้คนเดียวในโลกฉันเก่งที่สุดเลยแล้วเพื่อนๆก็ชมเห็นไหมล่ะความไม่ดีความเป็นตัวเราเริ่มออกมา เราไม่ปฏิบัติตัวแบบนี้นะครับการเป็นนักมายากลมีคนมาชมนั้นเป็นเรื่องดีครับเราฝึกเยอะๆก็เป็นเรื่องดีถ้ามีใครมาชมเราเยอะๆสิ่งที่เราจะทำได้นะครับก็นิ่งๆไม่ต้องอะไรมากยิ้มยิ้มแล้วก็ขอบคุณครับขอบคุณครับเราทำแค่นี้แหละ เราเรียกว่าอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ต้องไปเสริมอะไรให้มากกว่านี้แล้วดูดีมากแล้วน่ารักแล้วเท่จริงๆเราทำแบบนี้ไม่ต้องไปบอกว่าฉันเก่งที่สุดในโลกวิธีการนี้ไม่ดีแน่ๆนะครับเป็นนักมายากลแล้วต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเอาละวันนี้เราเดินทางมาถึงข้อสุดท้ายแล้วคือข้อที่ 6 ลืมไม่ได้เลยนะ เคารพครูบาอาจารย์สำคัญครับข้อนี้เพราะว่าเมื่อเราฝึกมายากลแล้วเราพัฒนาแล้วเราเก่งแล้วบางคนอาจจะคิดว่า ฉันเนี่ยเก่งกว่าอาจารย์อีกโหความคิดอย่างนี้ไม่ดีนะครับทำให้เราไม่พัฒนาเราไม่เติบโตอาจารย์เป็นผู้ให้ความรู้สอนเราให้ถ่ายทอดเราทุกอย่างเมื่อเราเก่งแล้วเราต้องเคารพครูอาจารย์เพราะครูอาจารย์เป็นสิ่งสำคัญครับถ่ายทอดความรู้ให้เราเราต้องคิดดีและคิดบวกเสมอนะครับ ถ้าไม่มีอาจารย์เราก็จะไม่เก่งถูกไหมครับอาจารย์มอบความรู้ให้กับเราเพื่อต้องการให้เราเก่งและต้องการให้เก่งกว่าอาจารย์ด้วยถึงเกิดการพัฒนาถูกไหมครับ วันข้างหน้าเมื่อพวกเรามีอายุมากขึ้นเราก็เป็นอาจารย์เหมือนกันลูกศิษย์เราก็ต้องเคารพนะครับแม้กระทั่งเราไปเจอผู้อื่นบางคนเอ๊ะเราไม่ได้เรียนกับคนเนี้ยแต่ถ้าอายุงานเขามากกว่านะครับเขาก็คืออาจารย์คนหนึ่งเหมือนกันในการแสดงของเขาเขาเล่นให้เราดูถึงเขาไม่ได้สอนเราเราเรียกว่าครูพักลักจำก็ครูเหมือนกันนะครับนั่นคืออาจารย์อาจจะเป็นใครอาจารย์ก็ไม่รู้หรอกนะถ้าอาจจะเห็นแล้วโอ้โหชอบจังเลยไปเลียนแบบเขาทำเหมือนเขาเขาเป็นครูของเราคนหนึ่งเหมือนกันนะครับเราเรียกว่าครูพักแล้วก็ลักจำเราจำเขามาเขาก็เป็นครูของเราส่วนการถ่ายทอดตรงๆเนี่ยคือครูกับศิษย์ศิษย์กับครูครูบาอาจารย์ต้องเคารพนะครับเรื่องนี้สำคัญมากและจะทำให้เราเป็นคนดีของสังคมวงการมายากลด้วยตลอดไปทุกสังคมทุกวงการก็มีครูมีอาจารย์จะเป็นอาจารย์ค่ายไหนสำนักไหนสอนการละครสอนการแสดงสอนมายากลสอน สอนอะไรทั้งหลายอย่างที่จะเรียนล้วนแล้วแต่เป็นครูของแต่ละอาชีพและแต่ละสาขางั้นทุกสาขาก็จะต้องเคารพครูบาอาจารย์เหมือนกัน ถือว่าไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ วิชามายากลทำให้เราน่ารักด้วย แล้วเราต้องเคารพครูบาอาจารย์เพราะทุกวงการก็มีครูทำตัวแบบนี้ได้ ทุกวงการก็ดีหมดครับ เราไปได้ทุกสังคม ทุกวงการก็ต้องเคารพครูบาอาจารย์ ถูกไหมครับ นักเรียน 6 ข้อทำทุกข้อ ถ้ากลัวลืมจดใส่กระดาษ ติดไว้ที่กระจก อ่านมันทุกวันเลย แล้วเราจะเก่ง 5 สวัสดีครับ